มาเที่ยวที่ไหนวันนี้ ดูนกเหรอ
ใช
อันนี้ได้เหรียญทองหรือเปล่า
่
วันนี้คือกีฬาสีใช่ไหม ได้เหรียญทองใช่ไหมโอเค อันนี้เราไปเที่ยวไหนกันตอนนี้
บางปูที่สมุทรปราการ
เหรอ นี่แม่มึง
เฮ้ยพูดคำหยาบ
พูดสิ
อะไร
พูดคำหยาบ
พูดสิ
วันนี้มาที่
ทุ่งอยู่
<laughs> ตากอากาศบางป
ดูจูมูก กอดแน่นเลยอะกลัวตก
แสง
กันเอง
นะ
บินชนกันอะ ฮัลโหล โอ้สวยงาม
นั่นนี่ข้าน
โอ้เนี่ยนกสวยมากนกเต็ม
นี่ข้านข้านั่น โอเคพูดเลย
ตอนนี้ครับเราอยู่ที่ บางปูนะครับเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ตรงสะพานที่เราจะเห็นนก
แม่ไปซื้ออาหารให้ไหม
ตรงนู้นนะครับนี่ครับ
ฮะ
และอีกสักพักเราจะไปเอาอาหารนกครับมาให้นกกินนะครับยูฮู รายการ
อันนี้ถืออะไรอยู่
นี่คืออาหารนกนะครับเอาไว้ให้นกกินหนู
อยู่นู่น
น่ะ เอา ได้สิ โอ้ยแล้วไปแล้ว มันตกใจเปล่า โอ้มันวิ่งไปแล้วสองตัว
แย่งกันเหรอ
เออมันได้แล้ว ไปแล้วนะ
ยังไวอ่ะ
เนี่ยลูกเนี่ยลูก
โคตรไวเลย
เมื่อกี้มันตกใส่มือ เนี่ยลูก
โอ้ดูข้างล่างสวยมากเลยอ่ะ ข้างล่างสวย
ให้หันไปแล้ว
โอ้ยคนนั้นไปแล้ว
แม่นั่น
โอ้เยอะมากเลย กัน เอาลูกไป โอ้ย ปากมันไวมากเลยวะ แม่ไปเลยไปเลย
โคตรไวอ่ะ
ทำไมหนูชอบกินน้ำมันลูก อ๋อไม่ได้ เอาคนแม่ลูกอ่ะ
ทีนี้มันก็จะตกด้านล่างและทีนี้ไอ้พวกด้านล่างมันจะกิน
เจอไหมเจอไหมเออ เจอให้ดีกับมือ มานี่ลูกมา นั่นแน่
ไปละไวมาก
เฮ้ยเราตัวนี้ได้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ไม่ได้โอ้ไม่ได้
ปิ้ว
เอาแค่ข้างล่างพอ
เออด้านล่างเอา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 
โอ้ยมันแย่งกัน
เอาไม่กินเลย
ตกน้ำ
ตัวใหญ่ชอบตกน้ำกันอ่ะ จะให้นกที่เจอเนื้อ นั่นไปแล้วไวมาก สวยนะ
อืม
สวยจัง ไม่เหมือนเป็ดเลยอ่ะ เออแล้วไอ้ที่นกที่บ้านเราไม่ใช่แบบนี้นะมันคนละสีปะ
เหรอ
มันสีขาวแต่มันไม่ได้ขาวแบบ
คนละอันกัน
เออ ไม่สวยจังเลยอ่ะ
ของกินอยู่ด้านล่าง อ้าว เอาไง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  นี่คือบางปูปูปู ในสมุทรปราการหลังจากให้อาหารนกเสร็จเราต้องไปล้างมือซึ่ง มันต้องสกปรกมากแน่และ
จุดล้างมืออยู่ไหนตรงนู้น
ใช่และทำไมมันมีฟองอากาศด้วยทุกคนมันมาจากไหน อาจจะมีคนมาเป่านะอยู่แถวไหนก็ไม่รู้
จะเอาของเล่นอีกเหรอพี่ปืน
ฮะ
แต่ตอนนี้นกเยอะมาก
อยากได้ไอ้ฟองๆกับเขาอีก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่ประโยชน์
วู้ ดูดู ดู
โอ้มันเยอะจับนกอันนี้เขาไม่ให้จับเลยนะประเด็น
นี่คือนกนะ อันนี้เหรอ
แก้วเท่าไหร่ไม่ต้องมีนะลูก เนี่ยอันนี้ก็สวยนะ
เอาไหน เอาไหน เหมือนกันเลยแต่ไดเสาร์
สวยนะลูกแม่ว่า
เอ้าสวยนะอันนี้สวย
อ๋อนี่ไดโนเสาร์นี่ลูก นี่หลายสี
สีแดง สีแดงแหละ สีแดง ทุกคนฝนนี่คือที่เป่า bubble ซึ่ง bubble นี้ เป็น ฟองอากาศนะครับที่เราเป่าเล็บและ
50 บาท
กี่บาท กี่บาท
ตั้งขึ้นแล้วก็บีบตัวนั้นนะลูกมันมีลมเข้าไปมัน
อะไร60อ้าว
จ้า
อ้าวเป็นยังไงวะ
จ้า
โอ้สิ เออ
ได้ไหม
ไม่อยาก
ได้ยังไงอ่ะ
ต้องกดปุ่มนี้ก็ดิ
ตั้งขึ้นแล้วบีบครับบีบตัวนั้นอ่ะบีบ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  บีบตัวนั้นอ่ะตัวนั้นอ่ะ ต้องไปกลางกลางทางนู้นอารมณ์มันจะไม่แรงมันจะไม่
สวยอ่ะ สวยสวยสวย ไปเลย
อ่ะ ระวังน้ำหกอ่ะป้า
เฮ้ย เฮ้ยทำเอง
สรุปใครเล่นวะ
เออสรุปใครเล่นแล้ว เปิดแล้วนะ ไป
เออ
เอ้า ป้า ทำไมมาไปฝั่งนั้นนะ เอออย่า
อ่ะพูดสิ
ได้เสียตังค์
ฮะ
ได้เสียตังค์อีกแล้ว
ได้เสียตังค์ฮะ คิดว่าจะไม่เสียเสียแน่นอน
ใช่
เสียอยู่ดี
แต่อยู่ดี ภาษานี้ฝั่งนั้นก็เจอฝั่งนี้
<laughs> หนีจากฝั่งนู้นเดินหนีมาฝั่งนู้นแต่ฝั่งนู้นมันเจอฝั่งนี้อีก
อ่า
สวย
รถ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 
รถรถ รถฉัน
เอาหกแล้ว หกแล้ว นะไปขอเติมลุงใหม่เนี่ยลุงบอกเติมได้มันไป
ใช่ลุงบอกว่าเติมได้
เล่นไม่เป็นไงเล่นแล้วก็หก เล่นเด็กน้อยเล่นไม่ค่อย
นั่นดูนะ นั่นดูนะดู อาปี นกฟองตา ทำไมฟองจากที่นี่เยอะมาก
หิว
นกเริ่มเฟดลงนิดนึงแล้วเพราะ มันเริ่มไอ้นี่แหละ มันเริ่มมืด
เกิดอะไร ไม่รู้ว่าเกิดอะไรแปลก
เปียกหมดแล้วเดี๋ยวอย่าลืมไปล้างมือด้วยนะ
ล่าง
พังง่ายจัง
ไปไหนละรถ
ไม่รู้นะ ตอนหลังไม่น่าขั
พังง่ายจังว่ะ
บผ่านมา
อืม
เข้าใจอยู่ว่ามันขับผ่านได้แต่ว่ามันไม่น่าขับผ่าน
พังง่ายเกิน ข้าเนาะพังง่ายเกิน
อะไรนะคะ